ตัวต่อไปนะครับก็คือกิ้งก่าใส่ถ่านนะครับ
โอ้กิ้งก่าใส่ถ่านนะคะอุ้ยตัวใหญ่จังเลยค่ะเวลาเราส่งให้น้องกล่องนิดเดียวเองแต่ทำไมแกะออกมาแล้วกล่องเบ้อเร่อเลย
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่า
กล่องใหม่ที่ส่งให้หน้าตาเป็นไงคะ
นี่ครับเป็นแบบนี้เลยครับ
อ๋อเราจะส่งเป็นแพ็กเกจแบบนี้ให้ห่อไปอย่างดีเลย
ใช่ครับ ครับ
แล้วเวลานั้นก็แกะออกมาประกอบใช่ไหมคะ
ครับประกอบหางเข้าไปครับ
อ๋อประกอบตัวกับหางเข้าไปนะคะ
นี่ครับ
อืมค่ะค่ะ
ตัวนี้นะครับจะมีสองสีให้เลือกด้วยครับ
ค่ะมีสีอะไรบ้างคะ
นี่ครับจะมีสีนี้ด้วยครับ
สีเขียวเข้มกับเขียวอ่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อมีสองสีเลยอู้กิ้งก่าใหญ่มากเลยนะคะประกอบออกมาแล้วตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ
ใช่ครับ
น่าเล่นน่าจับจังเลยค่ะ
มีสองสีสวยงามทั้งหมดเลยครับ
อ๋อแล้วเวลานั้นใส่ถ่านตรงไหนคะ
ต้องใส่ถ่านตรงนี้นะครับนี่ครับตรงท้องครับ
ใส่ถ่านตรงท้องกิ้งก่าแล้วหางดูพลิ้วๆนะคะ
ใช่ครับหางสามารถกระดิกได้ด้วยครับ
หางกระดิกพลิ้วๆได้ไหนลองเล่นให้น้องดูหน่อยสิคะ
ใช่ครับ หางตัวนี้นะครับนี่ครับต้องเปิดสวิตช์ก่อนนะครับ
เอาเปิดสวิตช์ก่อน อ๋อ
นี่ครับมีเสียงเพลงให้ด้วยครับ
นี่เอาหางกระดิกด้วยนี่คะ
ใช่ครับ
โอ้เดินเหมือนจริงเลยค่ะ
อ้าปากได้ด้วยครับ
อ้าปากมีลิ้นแดงๆด้วย
ใช่ครับ
อ๋อแล้วเพลงรู้สึกจะมันมากเลยนะเต้นมากเลยนะคะ
ใช่ครับ
กิ้งก่าเดินไปเต้นไปโยกหัวไปด้วยนะคะเพลงมันมันมากเลยนะคะราคาดีไหมคะ
ครับ ใช่ครับราคาดีมากเลยครับราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่269 บาทนะครับวันนี้นะครับลดให้เหลือ220 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางด้วยครับ
โอ้จาก269 บาทวันนี้ลดให้น้องเหลือแค่220 บาท
ใช่ครับ
ส่งฟรีมีเก็บปลายทางให้ด้วย
ใช่ครับ
โอเคเลยค่ะน่าเล่นน่าซื้อมากเลยนะคะมี2สีให้เลือกสีเขียวเข้มกับเขียวแก่นะคะโอเคค่ะของเล่นใส่ถ่านแบบเป็นสัตว์แบบนี้นอกจากกิ้งก่าแล้วยังมีแบบอื่นมาให้น้องดูอีกไหมคะ
มี